นิทานเรื่อง กรรมสนอง ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่กลางหุบเขาที่ห่างไกลผู้คน ชาวบ้านต่างดำเนินชีวิตเรียบง่ายและพอเพียง ท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีหญิงสาวนามหนึ่ง มีชื่อว่านางอ่อน นางอาศัยอยู่เพียงลำพังในกระท่อมไม้ไผ่ที่ดูเก่าแก่และเรียบง่าย ชีวิตของนางเป็นเช่นนี้มานานตั้งแต่จำความได้ นางอ่อนเป็นหญิงที่ขยันขันแข็ง ทุกวันนางจะรับจ้างทำไร่ให้กับชาวบ้านในละแวกนั้น ไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าว เก็บผัก หรือดายหญ้า เมื่อเสร็จงานในไร่ นางจะใช้เวลาว่างของนาง เข้าป่าเพื่อหาอาหาร เช่นเก็บเห็ด ขุดหน่อไม้ หรือแม้แต่ล่าสัตว์เล็กๆ เพื่อประทังชีวิต สิ่งที่นางชื่นชอบเป็นพิเศษ และทำมาตั้งแต่ยังเด็ก คือการยิงนก นางมักจะพกหนังสติ๊กคู่ใจติดตัวไปทุกที่ นางรู้จักนกในป่าทุกชนิด และรู้ว่ามันชอบอาศัยอยู่บริเวณใด บ่อยครั้งที่นางปีนต้นไม้สูงเพื่อยิงนกลงมา ไม่ว่านกตัวเล็กหรือตัวใหญ่ หากนางเห็นก็ไม่เคยปล่อยให้มันบินรอดไปได้ วันหนึ่ง ขณะที่นางอ่อนเดินลัดเลาะไปในป่าเพื่อหายิงนก นางพบต้นไม้ใหญ่ที่มีรังนกขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนยอด นางยิ้มอย่างพอใจและรีบปีนขึ้นไปในทันที เมื่อนางมองเข้าไปในรัง นางเห็นลูกนกตัวเล็กๆกำลังส่งเสียงร้องหิวโหย นางยิ้มและคิดในใจว่า เจ้าพวกนี้คงจะอร่อยไม่น้อย นางหยิบลูกนกออกจากรังพร้อมกับกำลังจะโยนลงพื้น แต่ทันใดนั่นเอง เสียงลมพัดแรงผิดปกติดังขึ้นจากทุกทิศทุกทาง นางรู้สึกเย็นสันหลังวาบ เมื่อหันกลับไป นางก็พบกับนกตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่มีขนสีทองเป็นประกาย มันบินโฉบลงมาพร้อมเสียงร้องก้องป่า แต่นางอ่อนไม่รู้สึกกลัวเลยสักนิด นางยังคงจะจับลูกนกลงมาให้ได้ หลังจากเหตุการณ์ที่นางอ่อนพบกับนกใหญ่ นางยังคงดำเนินชีวิตปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกวันหลังจากเสร็จงานในไร่ นางจะเดินเข้าป่าพร้อมหนังสติ๊กและกระสอบผ้า นางยังคงหานกเพื่อยิงและนำมาขาย หรือไม่ก็ใช้เป็นอาหารโดยไม่รู้สึกผิดใดๆ สำหรับนาง นกเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่มีค่าเพียงแค่เงินและอาหาร นางไม่ได้คิดเลยว่านกเหล่านั้นก็มีชีวิต มีหัวใจ และความรู้สึกเจ็บปวดเหมือนมนุษย์ วันหนึ่ง ขณะที่นางเดินลึกเข้าไปในป่า นางเหลือบไปเห็นต้นไม้สูงใหญ่ต้นหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยรังนกอยู่หลายรัง นางยิ้มกว้างด้วยความดีใจ และรีบปีนขึ้นไปยังรังที่อยู่สูงที่สุด รังนั้นมีไข่ใบเล็กๆ วางเรียงกันอยู่หลายฟอง ทำไมไข่ถึงเล็กแบบนี้ นางพึมพำพร้อมกับยิ้ม เจ้าไข่เล็กๆแบบนี้ คงไม่มีค่าอะไรนักหรอก แต่ข้าทุบพวกเจ้าทิ้ง แม่ของเจ้าคงต้องไปหาทำรังใหม่ และก็ออกไข่อีกครั้ง นางพูดพลางหยิบไข่ขึ้นมาในมือ เตรียมจะโยนมันลงไปแตกกับพื้น ทันใดนั่นเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านล่าง นางอ่อน เจ้าทำอะไร นกมันยังไม่ฟักเป็นตัวเลย ทำไมเจ้าต้องทุบไข่มันทิ้งด้วย เสียงนั้นเป็นของชายชราคนหนึ่งที่มักเข้ามาตัดฟืน เขามองดูการกระทำของนางด้วยสายตาไม่พอใจ แต่นางอ่อนนั้นกลับหัวเราะ และตอบกลับไปว่า แล้วทำไมเล่า ข้าหานกเพื่อนำไปขาย และเป็นอาหาร ใครจะสนว่าพวกมันจะรู้สึกยังไง ชายชราได้แต่ส่ายหัวด้วยความอ่อนใจ เจ้าไม่กลัวเวรกรรมหรือ สิ่งที่เจ้ากระทำกับนกและลูกของมัน วันหนึ่ง เวรกรรมจะย้อนมาหาเจ้า นางอ่อนยิ้มออกมาอีกครั้ง เวรกรรม ข้าไม่กลัวหรอก เวรกรรมหน้าตาเป็นยังไง ข้ายังไม่เคยเห็นเลยสักครั้ง ถ้ามันมีจริงก็มาเถอะ ข้าก็อยากรู้เหมือนกัน นางพูดพลางหัวเราะเสียงดัง อย่างไม่ลดละ ก่อนจะโยนไข่นกในมือของนาง ลงกับพื้น จนมันแตกกระจาย ชายชราได้แต่ส่ายหัว ด้วยความผิดหวัง และเดินจากไปในที่สุด ในคืนนั้น ขณะที่นางอ่อนนอนหลับ ในกระท่อมของนาง เงามืดบางอย่าง เคลื่อนไหวอยู่รอบๆกระท่อม ลมเย็นพัดกรรโชกแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงนกร้องโหยหวน ดังมาจากทุกทิศทุกทาง เสียงนกเหล่านั้นที่เคยถูกนางทำร้าย กำลังกลับมาทวงสิ่งที่เคยเสียไป เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ นางอ่อนยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิม งานรับจ้างในไร่เริ่มลดลง เพราะชาวบ้านต่างหมดฤดูทำไร่ นางจึงหันไปพึ่งการล่าสัตว์และยิงนกในป่าเพื่อหารายได้ ซึ่งได้ผลดีกว่าการทำงานในไร่หลายเท่า นางอ่อนเริ่มใช้เวลาส่วนใหญ่ในป่า เดินทางไกลไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง เพื่อหานกมาขาย ด้วยความที่นางอ่อนเติบโตมาในพื้นที่ นางจึงคุ้นชินกับเส้นทางเดินป่าเป็นอย่างดี นางรู้ดีว่าจุดไหนมีรังนกอยู่มาก จุดไหนมีนกที่ชาวบ้านนิยมซื้อกัน นางเดินเข้าป่าลึกกว่าที่เคยไป จนพบกับต้นไม้สูงที่มีรังนกอยู่ด้านบน นางยิ้มออกมาเมื่อเห็นลูกนกในรัง ขณะที่นางเริ่มปีนขึ้นไป เสียงแม่นกร้องดังก้องอยู่รอบต้นไม้ มันบินวนเวียนใกล้ๆ พยายามขับไล่นางออกไป นางอ่อนเริ่มหงุดหงิดกับเสียงร้องนั้น เจ้าจะร้องอะไรนักหนา ข้าชักรำคาญแล้วนะ ข้าจะเอาลูกของเจ้าไปขาย เข้าใจไหม นางตะโกนขึ้นไปพร้อมกับหัวเราะ แม่นกยังคงบินวนใกล้ต้นไม้ ร้องเสียงดังด้วยความหวาดกลัว นางอ่อนจึงหยิบหนังสติ๊กคู่ใจออกมา เล็งใส่แม่นก แล้วก็ยิงมันจนตกลงมากระแทกพื้น แม้ร่างของแม่นกจะบาดเจ็บ แต่เสียงร้องของมันยังคงดังไม่หยุด ไม่นานนัก นางอ่อนก็ปีนขึ้นไปถึงรัง และจับลูกนกทั้งหลังใส่ตะกร้าที่นางเตรียมมา เสียงร้องของลูกนกดังขึ้น ราวกับมันรู้ชะตากรรมของตัวเองว่ากำลังจะถูกพรากจากอกแม่ นางอ่อนปีนลงมาจากต้นไม้ด้วยความพอใจ ขณะที่นางยืนมองดูแม่นกที่ยังคงร้องและดิ้นรนอยู่บนพื้น นางอ่อนก็หัวเราะ ขนาดข้ายิงเจ้าตกพื้น เจ้าก็ยังไม่หยุดร้องอีกหรือ ข้าเริ่มเบื่อเจ้าแล้วนะ นางพูดพลางเดินเข้าไปจับตัวแม่นกขึ้นมา สงสัยข้าคงต้องโยนเจ้าลงพื้นอีกทีกระมัง ไม่งั้นเจ้าคงตามข้ากลับบ้านแน่ ว่าแล้วนางก็ใช้มือของนางจับแม่นกแล้วก็กระแทกลงที่พื้น เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของแม่นกดังขึ้น แต่สายตาของมันยังคงจับจ้องลูกน้อยที่ถูกนางโอนใส่ไว้ในตะกร้า ถ้าเจ้าโชคดีอาจจะมีใครมาช่วยรักษาขาของเจ้า แต่ถ้าเจ้าโชคร้ายก็อย่ามาโทษข้าเลยนะ มันเป็นความซวยของเจ้าเอง นางอ่อนพูดด้วยน้ำเสียงไม่แยแส ก่อนจะเดินจากไปพร้อมกับลูกนกในตะกร้า แม่นกนอนอยู่บนพื้น มองลูกน้อยที่ค่อยๆห่างไกลออกไป น้ำตาไหลจากดวงตาเล็กๆของมัน มันรู้สึกเจ็บปวดทั้งกายและใจกับการต้องเสียลูกไปต่อหน้าต่อตาและไม่อาจจะช่วยอะไรได้ หลังจากเวลาผ่านไปหลายเดือน นางอ่อนแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่กินกับนายสิงห์ชายหนุ่มขยันขันแข็ง ทั้งสองใช้ชีวิตเหมือนคู่รักชาวบ้านทั่วไป นายสิงห์รับจ้างทำงานหนักในไร่ เพื่อช่วยหารายได้ และแบ่งเบาภาระของนางอ่อนที่เริ่มตั้งครรภ์ วันหนึ่ง ขณะที่นายสิงห์กำลังซ่อมแซมเครื่องมือทำไร่ เขาเห็นนางอ่อนเตรียมกระสอบผ้าและหนังสติ๊กเตรียมจะเข้าป่า เขาจึงรีบเอ่ยขึ้น เจ้าจะออกไปป่าอีกแล้วหรือกำลังท้องกำลังไส้ ข้าบอกเจ้าแล้วว่าไม่ต้องไป ข้าจะทำงานดูแลเจ้าเอง นางอ่อนตอบกลับไปอย่างรวดเร็ว ข้าอยู่บ้านเฉยๆ เบื่อจะแย่ อีกอย่างท้องข้าก็ยังไม่โต พี่ไม่ต้องห่วงหรอก ข้าจะไปไม่นาน จะรีบกลับ ข้าจะไปดูรังนกเสียหน่อย ว่ามันฟักเป็นตัวหรือยัง นายสิงห์ได้แต่ถอนหายใจ นางอ่อน ข้าบอกเจ้าหลายครั้งแล้วว่าให้เลิกเอานกมาขายเถอะ เราหาอย่างอื่นทำก็ยังพอมีกิน ทำไมต้องไปพากลูก พากแม่มันด้วย เจ้าก็รู้ว่าข้าไม่สบายใจเลย โดยเฉพาะตอนนี้เจ้าก็ตั้งครรภ์อยู่ด้วย นางอ่อนหัวเราะเล็กน้อย และตอบกลับอย่างไม่ใส่ใจ พี่คิดมากไปแล้ว นกเป็นรายได้ของข้า เป็นอาหารเหมือนกัน ข้าทำแบบนี้มาหลายปี ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยสักนิด นายสิงห์ได้แต่เงียบ เขารู้ดีว่าไม่ว่าตัวเองจะพูดเตือนอย่างไร นางอ่อนก็ไม่ฟัง นางยังคงเดินเข้าป่าหานกเหมือนเดิม เมื่อถึงป่า นางอ่อนเดินลึกเข้าไปตามเส้นทางที่นางคุ้นเคย นางพบรังนกที่เคยเห็นเมื่อหลายวันก่อน เมื่อลองสังเกต นางเห็นว่าลูกนกในรังเริ่มโตขึ้นเล็กน้อย เจ้าตัวน้อย โตไวดีจริงๆ คราวนี้ข้าคงขายพวกเจ้าได้ราคาดีแน่ นางอ่อนพูดพลางปีนต้นไม้เพื่อจับลูกนก แต่เสียงร้องของแม่นกที่บินวนใกล้ๆทำให้นางอ่อนหงุดหงิด จะร้องอีกแล้วเหรอ ข้าไม่ได้จะฆ่าเจ้าสักหน่อย ข้าแค่จะเอาลูกเจ้าไปขายเท่านั้นเอง นางอ่อนพูดด้วยน้ำเสียงที่ดัง แต่ในขณะที่นางกำลังจะหยิบลูกนกใส่ตะกร้า จู่ๆกิ่งไม้ที่นางเหยียบก็หักลง นางเสียหลักและตกลงมาจากต้นไม้ ร่างของนางกระแทกพื้นอย่างแรงจนรู้สึกเจ็บแปบที่ท้อง โอ๊ย นางอ่อนร้องด้วยความเจ็บปวด นางพยายามลุกขึ้น แต่กลับรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองไม่เหมือนเดิม ความเจ็บปวดในท้องและหลังเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เสียงร้องของแม่นกยังคงดังก้องอยู่รอบตัว ราวกับมันกำลังหัวเราะในความโชคร้ายของนางอ่อน หลังจากเหตุการณ์ที่นางอ่อนตกจากต้นไม้จนกระดูกหลังหัก นางกลายเป็นคนป่วยที่ต้องนอนติดเตียง ไม่สามารถลุกขึ้นมาเดินได้เหมือนเดิม นายสิงห์ผู้เป็นสามีที่รักนางมาก เฝ้าดูแลนางไม่ห่าง เขาคอยหาข้าวหาน้ำป้อนยาให้นางอ่อนด้วยความห่วงใย เมื่อหมอจากหมู่บ้านใกล้เคียงมาดูอาการของนางแล้ว เขาก็ได้ให้คำแนะนำกับนายสิงห์ อาการของภรรยาเจ้า ข้าไม่แน่ใจว่านางจะกลับมาเดินได้หรือไม่ แต่อย่างน้อยเด็กในครรภ์ของนางยังปลอดภัย ข้าจะให้ยาบำรุง และยาแก้ปวดไว้ หากมีอาการอื่นแทรกขึ้นมา ให้มาเรียกข้าทันที นายสิงห์พยักหน้า รับยามาด้วยความเศร้าหมองในใจ แต่เมื่อหมอกลับไป เขากลับยิ้มและพูดปลอบใจภรรยาของเขา พี่สิงห์ หมอกลับไปแล้วหรือ นางอ่อนถามเสียงแผ่วเบา กลับไปแล้วล่ะ เจ้าคงไม่ต้องห่วงนะ หมอบอกว่าอาการเจ้าไม่นานก็คงจะหายเป็นปกติ ขอให้เจ้าดูแลตัวเอง และลูกในครรภ์ให้ดี ข้าจะอยู่ดูแลเจ้าเอง นายสิงห์พูดพร้อมลูบมือของนางอ่อนเบาๆ ดวงตาของนางอ่อนมีแววดีใจขึ้นเล็กน้อย จริงหรือพี่ ข้าจะหายได้ใช่ไหม ได้สิ หมอบอกแล้วว่าเจ้าแค่ต้องกินยาตามที่สั่งและพักผ่อนให้เพียงพอ ในใจลึกๆนายสิงห์รู้ดีว่าโอกาสที่นางอ่อนจะหายเป็นปกตินั้นมีน้อยมาก เขาได้แต่โกหกเพื่อไม่ให้นางอ่อนกังวล เพราะตอนนี้นางกำลังตั้งครรภ์และท้องก็โตขึ้นทุกวัน นายสิงห์เฝ้าดูแลนางอย่างใกล้ชิด เขาทำทุกอย่างแทนนาง ตั้งแต่งานในบ้านไปจนถึงรับจ้างทำงานในไร่ เพื่อหาเงินมาซื้อยาและอาหารบำรุง เขาอดหลับอดนอนหลายคืน เพราะต้องคอยดูแลภรรยา ส่วนตัวนางอ่อนเอง แม้ร่างกายจะทรุดโทรม แต่จิตใจของนางกลับรู้สึกผิดมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเสียงร้องของแม่นกในวันนั้นยังคงก้องอยู่ในความคิด นางเริ่มคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจเป็นผลจากสิ่งที่นางเคยทำไว้กับสัตว์น้อยใหญ่ในป่า ไม่นานมากนัก นางอ่อนคลอดลูกน้อยออกมา เป็นเด็กผู้หญิง ทว่าเมื่อเด็กน้อยลืมตาดูโลก สิ่งที่ปรากฏทำให้นางอ่อนถึงกับใจสลาย ทารกน้อยมีลายขนอ่อนๆปกคลุมเต็มใบหน้า และที่สำคัญคือขาของเด็กพิการไม่สามารถเดินได้ นางอ่อนที่ยังนอนติดเตียงจากการป่วยหนัก ได้แต่มองลูกด้วยความเศร้าและเสียใจ น้ำตาไหลพรากเมื่อคิดถึงความยากลำบากที่รออยู่ข้างหน้า นายสิงห์ผู้เป็นสามีแม้จะเหนื่อยล้าจากการทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว แต่เขายังคงเข้มแข็งและให้กำลังใจภรรยา อย่าเสียใจไปเลยนะ นางอ่อน ลูกคนนี้ยังไงก็เป็นลูกสาวของเรา ข้าจะเลี้ยงดูเจ้าและลูกให้ดีที่สุด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม นางอ่อนได้แต่นอนเงียบ น้ำตาไหลอย่างไม่หยุด นางสงสารสามีที่ต้องแบกรับภาระทั้งหมดเพียงลำพัง ทั้งดูแลนางที่ช่วยตัวเองไม่ได้ และลูกน้อยที่เกิดมาพิการ ในความเงียบของคืนที่มืดมิด นางอ่อนเริ่มย้อนคิดถึงสิ่งที่เคยทำไว้ในอดีต ภาพเหตุการณ์ในป่าผุดขึ้นมาในหัว เสียงร้องของนกแม่ลูกที่นางเคยพรากจากกัน เสียงแม่นกที่นางเคยทำร้ายจนปีกหัก ขาหัก และไข่นกที่นางเคยทุบทำลายเพื่อความสนุก หรือนี่จะเป็นกรรมที่ข้าเคยทำไว้กับนกและลูกนก เสียงเตือนจากชาวบ้านที่เคยบอกให้นางหยุดกลับมาดังก้องในใจ แต่นางในตอนนั้นไม่เคยสนใจ นางมัวแต่คิดถึงผลประโยชน์ที่ได้จากการขายนกและไข่นกจนไม่เคยคำนึงถึงชีวิตของพวกมัน นางอ่อนมองลูกน้อยที่นอนอยู่ข้างกาย น้ำตาไหลดินอย่างไม่ขาดสาย นางเอื้อมมือไปลูบหน้าลูกเบาๆ ก่อนจะพูดด้วยน้ำตา ลูกเอ๋ย แม่ขอโทษ แม่ผิดเองที่ทำให้เจ้าต้องเกิดมาในสภาพเช่นนี้ กรรมที่แม่เคยทำไว้คงย้อนกลับมาหาแม่แล้ว เจ้าผู้บริสุทธิ์ต้องมารับกรรมแทนแม่ ตั้งแต่วันนั้น นางอ่อนเริ่มสำนึกในความผิดที่เคยทำ นางไม่คิดถึงการทำร้ายนกในป่าอีกต่อไป และแม้จะอยู่ในสภาพที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นางตั้งใจจะชดใช้กรรมโดยการสอนลูกให้เป็นคนดี และใช้ชีวิตที่เหลือด้วยความสำนึกผิดในสิ่งที่เคยทำไว้ เสียงพูดคุยของชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นเริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่นางอ่อนคลอดลูกสาวที่มีใบหน้าแปลกประหลาดและพิการเดินไม่ได้ ข่าวเรื่องนางอ่อนที่นอนป่วยติดเตียงมานาน ถูกพูดถึงไปทั่ว ข้าว่านะ นางอ่อนได้รับผลกรรมที่นางทำไว้แล้วล่ะ ใช่ เมื่อก่อนนางชอบล่านกมาขาย ไม่เคยนึกถึงชีวิตจิตใจของพวกมันเลย ว่าพวกมันก็มีความรู้สึกเจ็บปวดเหมือนมนุษย์ นั่นสิ พากลูกพากแม่เขา แล้วสุดท้ายนางก็ต้องมาเจอแบบนี้เอง ลูกสาวนางก็พิการ แถมยังมีหน้าตาที่คนอื่นเขาไม่กล้าเข้าใกล้ เสียงซุบซิบเหล่านี้มักจะดังขึ้นเมื่อชาวบ้านมารวมตัวกัน นายสิงห์ผู้เป็นสามีของนางอ่อน แม้จะได้ยินอยู่บ่อยครั้ง เขาก็เลือกที่จะเงียบ ไม่โต้เถียงหรือโกรธใคร เพราะเขาเองก็รู้ดีในใจว่าสิ่งที่ชาวบ้านพูดกันนั้นอาจจะเป็นความจริง ในทุกค่ำคืน ขณะที่เขานั่งเฝ้าภรรยาและลูกสาวที่นอนหลับ เขามักคิดถึงอดีตของนางอ่อน เขารู้ว่าสิ่งที่นางเคยทำในป่าไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เขาเคยเตือนนางหลายครั้ง แต่นางก็ไม่เคยฟัง มันคงเป็นกรรมจริงๆ เขาคิดในใจ แต่ถึงอย่างนั้นความรักและหน้าที่ของการเป็นหัวหน้าครอบครัวทำให้เขาไม่เคยละเลย ที่จะดูแลภรรยาและลูก เขายังคงตื่นแต่เช้าในทุกวัน ออกไปทำงานรับจ้าง หาเลี้ยงครอบครัว และกลับมาดูแลนางอ่อนและลูกสาวในตอนเย็น ไม่ว่าแรงงานจะเหนื่อยล้าแค่ไหน นายสิงห์ยังคงตั้งใจทำหน้าที่ของเขา เพราะเขาเชื่อว่าแม้กรรมจะตามมา แต่มนุษย์ก็ยังมีหน้าที่ต้องใช้ชีวิตต่อไปให้ดีที่สุด เขามองดูนางอ่อนที่นอนอยู่บนเตียง พลางคิดในใจ ข้าจะไม่ทิ้งเจ้า ไม่ว่ากรรมที่ตามมาจะหนักเพียงใด เจ้าคือภรรยา และนี่ก็ลูกสาวของเรา คือของขวัญจากฟ้า ข้าจะเลี้ยงดูเจ้าและลูกให้ดีที่สุด เท่าที่แรงของข้าจะทำไว้ หลายปีผ่านไป ชีวิตของนางอ่อนเต็มไปด้วยความทุกข์ระทม นางต้องนอนติดเตียงตลอดเวลา ร่างกายที่เคยแข็งแรงกลับอ่อนแอลงทุกวัน ส่วนลูกสาวของนางที่ต้องนั่งรถเข็น เติบโตขึ้น ในสภาพที่ต้องทนกับการถูกล้อเลียนจากเด็กคนอื่นในหมู่บ้าน เด็กหน้าค้น เด็กพิการ เสียงหัวเราะและคำล้อเลียนดังขึ้นจากกลุ่มเด็กๆที่วิ่งเล่นกันอยู่ใกล้ๆบ้านของนางอ่อน นางอ่อนที่มองเห็นและได้ยินทุกอย่าง รู้สึกเหมือนมีดกรีดลึกในหัวใจ น้ำตาผู้เป็นแม่ไหลทุกครั้งที่เห็นลูกสาวตัวน้อยต้องทนกับสิ่งเหล่านี้ คืนหนึ่ง นางอ่อนเอ่ยปากพูดกับนายสิงห์ที่กำลังป้อนข้าวให้นางบนเตียง พี่สิงห์พรุ่งนี้ช่วยพาข้าเข้าป่าได้หรือไม่ นายสิงห์หยุดชะงักเล็กน้อย มองหน้าภรรยาด้วยความสงสัย เจ้าจะเข้าไปทำไมหรือ เจ้ารู้ไหมว่าร่างกายของเจ้าตอนนี้ไม่เหมือนก่อนแล้ว นางอ่อนหลับตา น้ำตาไหลลงมา ข้าอยากไปขอขมากรรม ข้าสำนึกผิดแล้ว ข้ารู้แล้วว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าและลูก ล้วนเป็นผลกรรมที่ข้าเคยก่อไว้ ข้าเคยพรากลูก พรากแม่ของพวกมัน ข้าทำลายชีวิตของพวกนกเหล่านั้น โดยไม่เคยคำนึงถึงหัวอกของมันเลย ข้าอยากให้พวกมันอโหสิกรรมให้กับข้า ข้ายอมรับกรรมที่ข้าได้รับ แต่ลูกสาวเรา นางไม่ควรต้องมาแบกรับกรรมนี้ นางไม่ได้ทำอะไรผิดเลย นายสิงห์ได้แต่ถอนหายใจ รู้สึกสงสาร เมื่อได้ยินภรรยาพูดขึ้น ได้สิ ข้าจะพาเจ้าไปสักครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้น นายสิงห์อุ้มนางอ่อนขึ้นหลัง พานางเดินลึกเข้าไปในป่า ที่นางเคยเดินทางไปล่านกเมื่อครั้งยังแข็งแรง นางอ่อนมองไปรอบๆ เห็นต้นไม้ใหญ่และเสียงนกที่เคยเป็นเป้าหมายของนาง นางอ่อนนั้นรีบยกมือไหว้และกล่าวด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกผิด เจ้าทั้งหลาย ข้าเคยทำร้ายพวกเจ้า ทำลายครอบครัวของพวกเจ้า ข้าเสียใจอย่างที่สุด วันนี้ข้าสำนึกผิดแล้ว ขอพวกเจ้าอโหสิกรรมให้ข้าด้วยเถิด และโปรดอย่าให้ลูกสาวข้าต้องรับผลกรรมแบบนี้อีกเลย เมื่อสิ้นคำพูด เสียงนกร้องระงมจากทุกทิศทุกทาง เสียงลมพัดผ่านอย่างแผ่วเบา เสมือนทั้งป่าตอบรับคำขอขมาของนาง หลังจากวันนั้น นางอ่อนดูเหมือนจะมีจิตใจสงบขึ้น แม้ร่างกายจะยังคงอ่อนแอ แต่ในใจนางรู้สึกว่าตนได้ปลดเปลื้องบางสิ่งออกไปแล้ว นางอุทิศตนเพื่อสวดมนต์และทำบุญอุทิศให้กับสัตว์ที่นางเคยทำร้าย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการกระทำในอดีตย่อมส่งผลต่อชีวิตเราในอนาคต การเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น แม้จะดูเล็กน้อย อาจนำมาซึ่งผลกรรมที่ยิ่งใหญ่ การสำนึกผิดและขอขมาเป็นก้าวแรกที่สำคัญ แต่สิ่งสำคัญยิ่งกว่า คือการไม่ทำสิ่งที่ผิดซ้ำอีก และใช้ชีวิตอย่างมีเมตตา และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ยกตัวอย่างนิทานเรื่องนี้ นางอ่อนนั้นเมื่อครั้งอดีต นางเคยล่านก ล่าสัตว์ป่า โดยที่ไม่คำนึงถึงจิตใจของพวกมันเลย ว่าจะรู้สึกเจ็บปวด หรือเสียใจเพียงใด ไม่เคยคิดสงสารพวกมันเลยสักนิด สุดท้าย นางก็ต้องทนรับผลกรรมที่นางเคยกระทำ ฉะนั้น การใช้ชีวิตในทุกช่วงเวลา เราไม่ควรเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ หรือแต่มนุษย์เองด้วยกัน เราก็ไม่ควรจะเบียดเบียนใคร ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข มีใจเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชีวิตของเราก็จะมีความสุขที่สุด ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ไผ่สีเงินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ